เจ้าหน้าที่เข้าช่วยพลายเดี่ยวหลับช้างป่าเขาใหญ่ตัวดังบาดเจ็บที่เท้า งานเข้าจนไม่รู้จะโดนอะไรบ้างอีกแล้วจากกรณีฝรั่งเตะหมอที่มีแพทย์หญิงรายหนึ่งได้ร้องขอความเป็นธรรมหลังจากที่ถูกชายชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของศูนย์อนุรักษ์ช้างงอทำร้ายร่างกายเตะเข้าไปที่หลัง เพราะไปนั่งชมจันทร์ที่บันไดวิลล่าริมหาดในภูเก็ตแถมถูกเมียของชายชาวต่างชาติคนดังกล่าวข่มขู่ว่ายิงตายก็ไม่ผิดเพราะมีลูกเป็นตำรวจและรู้จักนายตำรวจยศใหญ่ ต่อมาถึงทราบว่าชาวคนดังกล่าวคือนายเดวิดอายุ 45 ปีนักธุรกิจชาวสวิตเซอร์แลนด์พร้อมภรรยาชาวไทย โดยเมื่อไม่นานมานี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบปางช้างของนายเดวิดและล่าสุดผลการตรวจสอบได้ออกมาแล้ว โดยนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าจากการให้เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 พื้นที่จังหวัดภูเก็ตเข้าไปตรวจสอบภายในบริเวณปางช้างชื่อ Green Elephant Sanctuary Park ที่เจ้าของมีปัญหาทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงที่เป็นข่าวอยู่ในเวลานี้ นายอรรถพลกล่าวว่าผลการตรวจสอบปาง Green Elephant Sanctuary Park ตั้งอยู่ที่ซอยเชิงทะเล 1 หมู่ 1 ต.เชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตพบช้างอยู่ในพื้นที่ 14 เชือกสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตได้ตรวจสอบตัวรูปพรรณแล้วมีครบทุกเชือกและได้ตรวจสอบไมโครชิปที่ฝังในตัวช้างพบ 12 เชือกและตรงกับที่ระบุไว้ในทะเบียนส่วนอีก 2 เชือกเป็นลูกช้างขนาดเล็กยังไม่ได้ฝังไมโครชิป ทั้งนี้ในเอกสารแจ้งขออนุญาตปางช้างระบุว่าช้าง 15 เชือกซึ่งได้นำไปรักษาที่ปางช้างอรุณทิพย์อยู่ในตำบลปากคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต 1 เชือกมีเจ้าของปางชื่อนางคนึงนิชทรัคเกอร์พื้นที่ของปางช้างเป็นที่เช่าจากนางสาว3กชื่อนายวิโรจน์ อัศทรัพย์ สำหรับปางช้างนี้ได้เริ่มเปิดดำเนินการเมื่อปี 2561 เปิดลักษณะเป็นธุรกิจให้บริการนักท่องเที่ยวเข้าชมการแสดงความสามารถของช้างมีกิจกรรมให้อาหารช้างงออาบน้ำให้ช้างและทำกิจกรรมอื่นๆเช่นจูงช้างเดินเล่นเก็บมูลช้างค่าเข้าชมแต่ละรอบ 4 ชั่วโมงต่อคนคนละ 2,500 บาทรวมอาหาร 1 มื้อเวลาทำการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา อย่างไรก็ตามทีมข่าวไทยนิวได้เข้าไปตรวจสอบของทางเพจอย่างไรก็ตาม Green Elephant Sanctuary Park พบว่าได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ชาวต่างชาติซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ของที่นี่จะเป็นชาวต่างชาติ